ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะครูปุ๊กจะพามาดูนะการ ฉาบผนังนะคะก็คือตอนนี้หลังนี้เนี่ยจะเป็นบ้านสามชั้นนะคะซึ่งทำการก่อแล้วก็ฉาบในเรียบร้อยแล้วซึ่งเวลาเราทำการฉาบในเนี่ยนะคะจะต้องเอ่อทำแผงตัวอย่างก่อนนะเพื่อที่จะให้ลูกค้าดูว่าการฉาบผิวผนังจะเป็นแบบนี้นะคะถ้าอนุมัติกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยการฉาบผิวต่อๆไปเนี่ยก็จะให้เหมือนกับแผงตัวอย่างที่เราทำให้ลูกค้าดูซึ่งด้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นอาคารสามชั้นซึ่งเขาเริ่มฉาบแผงตัวอย่างภายในนะแล้วก็มีการอนุมัติไปแล้วนะคะแล้วก็มีฉาบนอกและบางส่วนก็เลยวันนี้จะพามาดูนะคะบรรยากาศข้างในแล้วก็มาดูผลงานกันว่าผิวฉาบเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นงานฉาบภายในนะที่อยู่ด้านด้านหลังมือนี้นะคะอันนี้จะเป็นชั้นสามนะนี่เขาจะไล่ฉาบนะคะตั้งแต่ชั้นสามลงไปชั้นหนึ่งนะคะชั้นนี้เป็นชั้นที่ฉาบในเสร็จแล้วนะคะปกติเนี่ยเราก็จะเดินท่อนะแต่ยังไม่ร้อยสายนะคะพอเดินท่อเสร็จนะคะเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นเนาะแล้วเขาก็จะเว้นบล็อกเอาไว้แบบนี้นะแล้วก็ทำการฉาบข้างในเดี๋ยวมาปล่อยสายก่อนขึ้นฝ้านะคะแล้วก็ไปฉาบนอกนะตอนนี้เขาก็เร่งเก็บฉาบในก่อนซึ่งจะเห็นว่าเวลาตามมุมตามขอบอะไรเนี่ยของเราจะค่อนข้างคมนะคะเนี่ยจะจับเห็นแล้วเราจะรู้เลยนะเพราะว่าเราใช้เสียมนะคะใช้เสียมสำเร็จรูปนะก็คือตัวนี้แบบนี้นะคะแบบนี้นะแล้วก็จับมุมที่ผนังขอบเสานะคะขอบประตูหน้าต่างเราจะทำทั้งหมดเลยนะ เพื่อทำให้ขอบงานเนี่ยมันค่อนข้างเรียบร้อยนะคะก็จะเห็นแบบนี้นะคะเป็นขอบแบบนี้เลยนะ ก็อันนี้จะเป็นผลงานต่างๆนะคะที่เขาดำเนินการฉาบแล้วนะซึ่งในส่วนของการฉาบนะคะจะบอกอย่างที่บอกนะเราต้องฉาบแผงตัวอย่างก่อนแล้วก็มาไล่ตรวจนะคะตอนนี้เราก็มาไล่ตรวจตามมุมตามขอบไม่ให้มันโค้งอยู่ด้านในเช่นถ้าสมมุติว่าในมุมด้านสูงเนี่ยนะคะมันอาจจะมีโค้งได้เพราะฉะนั้นเราต้องให้เน้นเรื่องเรื่องของมุมให้ดีนะคะให้ช่างเนี่ยเขาทำมุมต่างๆภายในอย่างเงี้ยให้คมนะคะเพื่อที่ได้เวลาเราทำงานแล้วเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาแก้ทีหลังนะคะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะในส่วนของงานฉาบค่ะ